บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้า คือถ้าไม่ติดนะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไร
แจ้งข่าวด่วนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่รอคอยการรับสิทธิ์หรือว่าบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท วันนี้มีความคืบหน้ามาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะสำหรับบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนจะได้เมื่อไหร่ได้กี่โมงและจะได้หรือไม่ชัดเจนถึงประเด็นนี้ค่ะล่าสุดนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยคุณวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงพม.นะคะออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่าตอนนี้มีการชงครม.นะคะในการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกช่วงวัยโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนผู้สูงอายุจะได้เฮรับเงิน 1,000 บาทโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนหรือไม่วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามทั้งเรื่องของบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนและในส่วนของทุกช่วงวัยค่ะมีความเป็นไปได้จะได้รับบำนาญถ้วนหน้าเป็น 1,000 บาทหรือไม่ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทไม่ต้องพิสูจน์ความจนล่าสุดนะคะอาจจะไม่มีความหวังแล้วเพราะว่าในส่วนของทางกระทรวงพม.ออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่าในส่วนของบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทจะต้องใช้งบประมาณเยอะเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้จึงต้องตีตกออกไปแล้วก็ต้องรอกันอย่างต่อเนื่องส่วนความคืบหน้าล่าสุดทางกระทรวงพม.ชงในส่วนของครม.นะคะทุกช่วงวัยในส่วนของบำนาญถ้วนหน้าผู้สูงอายุอยู่ที่ 1,000 บาทแต่จะได้เมื่อไหร่ได้วันไหนเดี๋ยวเรามาตามค่ะ
ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยก็เสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าที่จะให้ผู้สูงอายุได้เงินเนี่ย
ถูกต้องครับ
3,000 บาทต่อเดือนมาที่นายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ปัดตกไปทราบมาว่าก่อนหน้านี้ก็มีการ ส่งหนังสือมาถามความเห็นทุกกระทรวงทุกหน่วยงานแล้วนี่มองยังไงครับ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ 3,000 เลยผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไปเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอย่าคิดแต่รายจ่ายอย่างเดียว ต้องคิดถึงรายได้ของภาครัฐด้วยเช่นกันเอาว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได600 700 800 1,000 บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้ว นะครับถ้าหากว่าเป็นเงิน 1,000 บาทตามที่กระทรวงพม.ชงขึ้นไปใหม่เนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 170,000 ถึง 180,000 ล้านบาท ยังอยู่ในวิสัยที่ถ้าหากว่าจะกระเบียดกระเสียนกันจริงๆน่าจะยังพอไหวแต่คงต้องดูความเห็นจากสำนักงบนี่คือแค่ 1,000 บาทนะครับถ้า 3,000 บาทก็ลองคูณ 3 เข้าไป 1,000 บาทใช้เงิน 180,000 3,000 บาทนะครับ8 3 4 5 แสนกว่าล้านเกือบ6 แสนล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินถุงเงินถังผมไม่ขัดข้องเลยอย่างที่เรียนอย่าว่าแต่ 3,000 เลย 10,000 บาทผมก็อยากจะให้แต่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ 3,000 บาทไปแล้วมันไปก่อปัญหาให้เกิดขึ้นในวงอื่นที่จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเราไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าในอนาคตไม่แปลกใจครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะให้ได้ 3,000 บาทพม.เราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแม้แต่วันนี้เราก็เห็นด้วยแต่ปัญหามันคือว่าเรายังมีรายรับไม่พอที่จะมา support รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้า 1,000 บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่อะไรครับ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยสามารถ เริ่มได้เมื่อไหร่ครับ 1,000บาท
คือถ้าไม่ติด
ครับ
นะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไร
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคุณวราวุธศิลปอาชาก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ทางกระทรวงพม.มีการชงครม.พิจารณาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอคอยความชัดเจนแล้วก็ในส่วนของความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งล่าสุดมีความคืบหน้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะคุณวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะถึงกรณีที่ฝ่ายค้านนะคะได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าค่ะคุณผู้ชมซึ่งจะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าอยู่ที่ 3,000 บาทต่อเดือนซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเนื่องด้วยว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศนะคะในปัจจุบันเงินทุกบาทล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้อยากขอให้นึกถึงรายได้ของทางภาครัฐด้วยนะคะอย่างไรก็ตามปัจจุบันมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดอยู่แล้วก็คือตามช่วงอายุ 600 บาท 700 บาท 800 บาท แล้วก็ 1,000 บาทต่อเดือนอยู่แล้วซึ่งใช้งบประมาณถึง 100,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็ถ้าหากมีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าเป็น 1,000 บาทตามที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ไปแล้วให้พิจารณานั้นนะคะก็จะมีการใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีกอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 แสนล้านบาทดังนั้นนะคะในเรื่องของการเพิ่มเบี้ยบำนาญถ้วนหน้าเนี่ยต้องมาดูแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากทางสำนักงบประมาณแต่ถ้าเพิ่มเป็น 3,000 บาทแบบถ้วนหน้านะคะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากซึ่งจะต้องใช้งบประมาณประมาณ 5-6 แสนล้านบาท ซึ่งวันนี้เรามีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณดังนั้น ถ้าให้เงิน 3,000 บาทแบบถ้วนหน้าจะก่อให้เกิดปัญหาในส่วนอื่นๆ ที่จะต้องใช้งบประมาณนะคะ ซึ่งตนคิดว่าในส่วนของการดำเนินการทีละขั้นตอนจะดีกว่านะคะ หากประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีงบประมาณเพียงพอที่จะให้ถึง 3,000 บาท ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะมีรายรับไม่เพียงพอที่จะไปสนับสนุนในส่วนของรายจ่ายที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทตีตกแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ใครที่รอคอยแล้วก็ติดตาม นอกจากนี้นะคะ คุณวราวุธศิลปอาชาได้มีการกล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้ค่ะนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะ รองนายกรัฐมนตรีได้มีการเสนอเรื่องของการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาท ตามที่ทางกระทรวงพม.ได้มีการเสนอให้ทางครม.อนุมัติแล้ว และตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่ครม.ค่ะ จะมีการเห็นชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น กรมบัญชีกลาง สำนักงบประมาณ รวมถึงกระทรวงการคลัง และตนขอย้ำว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา เพราะฉะนั้นหากมองนะคะก็คือมีการเสนอครม.ไปแล้ว ยังต้องมาดูรายละเอียดในเรื่องของเงินด้วย จากกรมบัญชีกลางจากทางสำนักงบนะคะ รวมไปถึงกระทรวงการคลัง ว่าวงเงินจะเพียงพอในการเพิ่มสวัสดิการในการจ่ายเงินบำนาญถ้วนหน้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ